สวัสดีค่ะเมื่อนี้แอร์จะพาพ่อแม่พี่น้องไปชมฟาร์ม อยู่แถวๆใกล้ๆหมู่บ้านนี่แหละค่ะคุณพ่อไกลหมู่บ้านนะคะ ได้ยินข่าวว่างัวเพิ่นออกลูกแอร์จะพาไปเบิ่งว่าคอกเพิ่นใหญ่บ่ ไปเบิ่งกันค่ะแต่ก่อนไปเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้แอร์ด้วยนะ นี่คือเส้นทางที่เราจะไปเบิ่งงัวกันนะคะงัวจะออกลูก ตามแอร์ไปเลยค่ะนู่นอยู่ทางปุ่นนะคะอยู่ทางผู้ปุ่นน่ะคอกงัวอยู่ไกลค่ะไปเบิ่งกันค่ะ ถึงแล้วจ้าถึงแล้ว ป้าดมันปลูกหญ้าให้พร้อมเด้อจ้า <laughs> ปลูกหญ้าให้งัว อีหยังคุณแม่ปลูกอีหยังอีหยัง อีหยังนี่เลี้ยงหยังนี่คะ เลี้ยงหอย
เลี้ยงหอยเชอรี่
หอยเชอรี่วะซาน บาดงัวเพิ่นหลายเนาะ
เอามาให้อันนี้ น้ำลายเหี่ยออกมันเห็นมันกินผู้เดียวหลาย
<laughs> อ้าพี่น้องมันตัวนี้ตัวบักใหญ่นึง นี่เบิ่งเขาเขา ตายแล้วแย่งกันแล้ว นี่เด้อนี่เด้อ
ให้กินคำใหญ่หลาย
มาส่องมึงทางพี่ค่ะ เขาเอิ้นหญ้าอีหยังเลยค่ะคุณพ่อ หญ้าเนเปียว่าสั่นค่ะนี่นาหญ้าเนเปียเพิ่นปลูกไว้ไถงัว เอาทางนั้นก็มีบ้านคนนะค่ะ บ้านบรรยากาศดีเนาะ มองนี่เขียวมองนั่น แดง อ่า อันนี้ น้ำให้วัวมีงัวหลายโตเด้อค่ะคุณคนเฮ็ด นี่มีหลายทอ ไหน นี่ เอานอนอยู่นี่ จับได้ปะคะนี่ แม่ น้องบัว เขานอนอยู่นั่นบ่กล้าเข้าไปค่ะแอบบ่กล้าเข้าไปแอยานเขาชน นะ อันเด็กๆสองตัวนี้กินอีหยังล่ะคะนี่ โอ้ น้องงัวบ่คะน้องงัว บ่เห็นเนาะมาบ่ทันมันออก พี่น้อง จุดเด่นมันอยู่นี่เบิ่งไงจะพาเบิ่งอันนี้ค่ะ คุณแม่เห็นอย่างนี้
เห็นตีล่างน้องงัวพุ่น
น้องงัวตาดใหญ่ปานนี้เหรอ
นี่เห็นคอกำปั้น
บ่ใหญ่บ่คะเนี่ย
บัว
บ่ใหญ่ เอาไปเฮ็ดกินเหรอคะ
เฮ็ดกินตัวน่ะ
เฮ็ดจังใดกินคะนี่
ต้มอ่อมจ้ะ
ต้มอ่อม อุ้ยอยากเบิ่งวิธีการเฮ็ด เดี๋ยวแอจะพาเบิ่งวิธีการเฮ็ดน่องงัวค่ะพี่น้อง เนาะ <laughs>